ค่ะ
ไปคุยกับพี่ยอดครับสวัสดีครับพี่ยอดครับ
สวัสดีค่ะพี่ยอดค่ะ
สวัสดีครับคุณถนอมคุณฝนและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับพี่ยอดโพธิอัญวุฒิโพธิอำไพจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับยอดนครสี่ห้าตอนนี้พี่ยอดอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ขณะนี้ผมอยู่บนเรือของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเวลา
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตเลยล่าสุดเลยนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาได้รับแจ้งจากทางตำรวจ พื้นที่นะครับว่าขอทีมเคลื่อนที่เร็วมาตรวจสอบหน่อยนะครับได้รับแจ้งว่ามีคนพบคล้ายๆ คนลอยน้ำอยู่บริเวณใต้สะพานพระรามห้า
ครับ
ค่ะ
นะครับมูลนิธิร่วมกตัญญูพร้อมอส่งทีมเคลื่อนที่เร็วออกมาตรวจสอบนะครับโดยที่ผมอยู่บนเรือของสำนักป้องกันและบรรเทากรุงเทพมหานครด้วยมาอยู่มาเดินทางมาตรวจสอบด้วยนะครับก็ จากการตรวจสอบแล้วไปเด็กเข้าใจผิดครับยังไม่ใช่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังคง
อืม
เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงจุดที่บริเวณท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่งนะครับตรงนั้นอีกเป็นตรงนั้นเป็นจุดประสานงานนะครับประสานงานการช่วยเหลืออยู่ตรงนั้นเลยนะก็คือ
ครับ
ทุกทีมนะครับนำทรัพยากรมาทั้งหมดต้องบอกว่าวันนี้นะครับณปัจจุบันณเวลานี้เลยเนี่ย เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเรามีทั้งพี่ๆจากกองทัพเรือนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมากรมเจ้าท่า
ค่ะ
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครกรมป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยนะครับทีมกู้ภัยของมูลนิธิร่วมกตัญญูทั้งทีมกู้ภัยทางน้ำแล้วก็ทีมส่วนต่างๆเนี่ยมาอยู่กันที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามซอยหนึ่งนะครับเมื่อคืน
ครับ
ค่ะ
นี้ทั้งคืนตลอดทั้งคืนเราสลับสับเปลี่ยนนำ ทีมประดาน้ำลงค้นหา
ครับ
จนมาพักมาพักการปฏิบัติเมื่อช่วงหกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับแล้วก็เช้าวันนี้เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเนี่ยเรากระจายสองฝั่งจุดของ ที่ได้รับแจ้ง ลงไปทำการค้นหาตั้งแต่เมื่อช่วงเก้านาฬิกานะครับจนถึงเมื่อเวลาเมื่อสักครู่ตอนนี้เราพักการค้นหาทางใต้น้ำไว้ชั่วคราวก่อนเรามี ตัวแทนจากหน่วยงานที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับมาร่วมวางแผนการปฏิบัติแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ ซอยท่าน้ำซอยพิบูลสงครามซอยหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะวางแผนการปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งตอนนี้
ครับ
ในส่วนของ การดำค้นหาผมคิดว่าน่าจะ ลิบหลี่ของแต่เราไม่เลิกความพยายามนะครับถ้ามีข้อมูลอันไหนเพียงพอเราก็จะลงค้นหาอีกแต่ณปัจจุบันนี้เนื่องจากหลังจากเวลาเกิดเหตุเนี่ย
อืม
ไม่ไม่มีแม้กระทั่งเพื่อนๆที่อยู่บนเรือเนี่ยไม่ชี้พิกัดการตกน้ำการจมน้ำที่ชัดเจนให้เรา การค้นหาจึง เป็นไปได้ยากมากนะครับถ้าเผื่อการ
นี่นี่แหละจะถามพี่ยอดพอดีเลยนะครับว่า
ชี้ชี้จุดการตกให้เราได้แม่นยำเนี่ยการค้นหาจะมีโอกาสสูงมาก
ครับ คือคือทางทีมของร่วมกตัญญูเนี่ยเข้าค้นหาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ได้ถามว่าข้อมูลที่ได้จากเพื่อนๆที่อยู่บนเรือเนี่ยหนึ่งทั้งหมดบนเรือนั้นกี่คนและให้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อการค้นหาแค่ไหนครับพี่ยอดครับ
ข้อมูลเบื้องต้นนะครับบอกว่าโดยสารมาบนเรือกันทั้งหมดหก หกคนนะครับ
ครับ
เป็นชายสามหญิงสามแล้วก็รู้คร่าวๆข้อมูลเบื้องต้นก็เพื่อนๆบอกกันได้เพียงว่าวิ่งมาล่องกลางลำเจ้าพระยา นะครับแล้วก็หันมาอีกทีไม่รู้ว่าคือน้องแตงโมเห็นครั้งสุดท้ายก็คือถ่ายรูปอยู่ท้ายเรือ
ครับ ครับ
แต่พอไปเห็นหันมาอีกทีก็คือน้องแตงโม หายไปแล้ว
คือไม่รู้ว่าหายไปตอนไหนถูกไหมครับกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ก็คือ ถูกต้องครับก็สันนิษฐานว่าน่าจะตกตกน้ำจมน้ำนั่นแหละครับแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนแต่ก็คือเพิ่งจะหันมาก็คือหันเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อใกล้ๆกับ
อืม
ใกล้ๆบริเวณ สะพานพระรามเจ็ดหรือช่วงพิบูลสงครามซอยหนึ่งนั่นแหละครับ
เป้าหมายนี่เขาจะมาขึ้นท่าไหนครับพี่ยอดครับตามที่ข้อมูล
ไม่ทราบครับข้อมูลไม่ได้ไม่ไม่มีข้อมูลนั้นนะครับ เราก็พยายามหาข้อมูลที่ว่าจุดตกหรือพิกัดที่ชัดเจน
ใน
มากที่สุดเท่านั้นเองแต่ข้อมูลการ จมหายไปเนี่ยไม่มี ไม่มียืนยันให้ชัดเจน การค้นหาก็จึงต้องว่าเป็นการเซิร์ชค้นหาแบบวงกว้างนะครับ
ตอน ครับครับ
โดยรอบจุดที่ได้รับแจ้งเท่านั้นเองครับ
พี่ยอดตอนพี่ยอดได้เจอกับน้องๆที่อยู่ในเรือทั้งหกคนไหมห้าคนเนี่ยหายไปหนึ่งใช่ไหมห้าคนไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอครับไม่ได้เจอแต่ว่าแต่ว่าข้อมูล น้องก็ยอมก็เหมือนกับหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ ลักษณะเหมือนน้องดื่มกันมานะก็คงจะดื่มมา
อืม
แล้วองค์ประกอบประกอบสภาพแวดล้อมของเมื่อคืนนี้ก็คือเกิดจาก
อืม
ลำเจ้าพระยาในเวลากลางคืนมันมืดก็ทำเป็นไปได้ว่าทำให้น้องเหมือนกับข้อมูลไม่ไม่ไม่แม่นไม่ไม่ชัดเจนจากการที่มันมืดนะครับ
อืม ก็คือล่องเรือดื่มกันแล้วก็มีชูชีพไหมคนในเรือน่ะนะ
ค่ะ
อะไรนะครับ
มีชูชีพไหมสวมชูชีพกันไหมคนในเรือ
เอ่อเมื่อคืนนี้ข้อมูลที่ได้รับ ไม่ไม่ไม่มีใครใส่ชูชีพนะไม่มีใครได้ใส่ชูชีพครับ
ค่ะแล้วก็เพื่อนๆณเวลานั้นที่ไม่รู้ว่าคุณ
อืม
บนเรืออาจจะมีนะแต่ว่าถ้าเวลาบางคนเนี่ยผมถึงได้บอกนะว่าเวลา
แตงโมเนี่ยพลัดตก
ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากให้ไม่อยากให้สูญเปล่าเลยไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดๆนะครับเวลาเราเห็นเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยผมอยากให้เอาเอาเริ่มต้นจากตัวพวกเรากันเองก่อนนะประชาชนภาคประชาชนเนี่ย
ครับ
นะพวกเราทุกคนต้องมีสติกันนะก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นไหมล่ะว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้เพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้อง เพิ่มความระมัดระวังจากตัวเราเองก่อนครับ
ครับ
ค่ะพี่ยอดคะพี่ยอดพอจะทราบข้อมูลไหมคะว่าณเวลานั้นที่คุณแตงโมเนี่ยพลัดตกตรงเรือสปีดโบ๊ทซึ่งเรือเนี่ยไม่ได้ลำอะไรจะใหญ่มากขนาดนั้นที่จะไม่เห็นคุณแตงโมเนาะแต่ว่ากลุ่มเนี่ยมีแค่กลุ่มเล็กๆเองประมาณหกคนณเวลานั้นเนี่ยเพื่อนๆทำกิจกรรมอะไรอยู่แล้วขณะที่คุณแตงโมเนี่ยพลัดตกในช่วงเวลาไหนอย่างไร
ครับ
ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีข้อมูลนั้นนะครับแต่ข้อมูลที่ทางทีมที่ถึงเมื่อคืนนี้นะครับที่ถึงก่อนทีมแรกก่อนจะทำการลงค้นหาก็คือได้ข้อมูลมาว่าน้องโดยสารอยู่บนเรือและพบเห็นครั้งสุดท้ายคือถ่ายรูปอยู่ท้ายเรือจากนั้นก็พลัดตกคือน่าจะพลัดตกแหละครับเพราะว่าหันมาอีกทีก็ไม่เห็นน้องแล้วก็คือสันนิษฐานว่าน้องพลัดตกลงไปในเรือ
ครับ
ค่ะ
เมื่อเมื่อ
ไม่ตกไปในน้ำขออภัยครับ
ตาตามข้อมูลว่ามา
อืม
ตามข้อมูลก็เหมือนกับรู้ว่าประมาณสักสี่ทุ่มสี่สิบใช่ไหมแต่ถาม
สี่ทุ่มสี่สิบ
ใช่
ว่า
ค่ะ
ครับใช่ครับประมาณนั้นเลยครับสี่ทุ่มกว่าเพราะว่าเราได้รับแจ้งเกือบจะ
สี่ทุ่มสี่สิบเนี่ยน้องหายไปน้องก็หายไปตอนไหนยังไม่รู้
ห้าทุ่มครับเราได้รับแจ้งเกือบจะห้าทุ่มก็หลังได้รับแจ้งก็รีบส่ง
อืม อ่าห้าทุ่ม
ยี่สิบนาที
ทีม ตรวจสอบ แล้วก็ทำการลงค้นหาเบื้องต้น จากเดิมนะครับที่มาลงหกคนแล้วก็เพิ่มเป็น สิบห้าแล้วก็เพิ่มเป็นยี่สิบแล้วก็มาเยอะเอาในช่วงเช้าของวันนี้ครับ
ค่ะพี่ยอดถามแผนคร่าวๆสักนิดหนึ่งได้ไหมคะที่บอกว่าจะวางแผนระดมค้นหาคุณแตงโมในรูปแบบใหม่เนี่ยค่ะคือที่จะเริ่มต้นในช่วงนี้ค่ะระดมทีมเนี่ยคร่าวๆแผนจะเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้นะครับแผนเปลี่ยนเพราะว่าเก้านาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยเรายังใช้ทีมนักประดาน้ำนะครับทำการ
ค่ะ
ออกค้นหานะครับก็คือปล่อยเหมือน ห่างจาก ห่างจาก จุดที่ได้รับแจ้งนะครับ ขยายไปปีกซ้ายปีกขวาเลยนะครับก็คือขยายไปปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็ ให้นักประดาน้ำเนี่ยปล่อยตัวเกาะเกาะเรียงกันนะครับประมาณ ทีมหนึ่งประมาณหกคนถึงเจ็ดถึงแปดคนนะครับปล่อยตัวจมลงไปตามกระแสน้ำแล้วก็ปล่อยปล่อยลงไปตามกระแสน้ำแล้วก็ทำการเซิร์ชค้นหาใต้ผิวน้ำ
ครับ
ให้ปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติก็คือลักษณะน้ำขึ้นก็ปล่อยให้มันไหลไปตาม ตามกระแสน้ำแต่ว่ารัศมีการค้นหาเราต่อตัวกันนะครับเรียงต่อตัวกันก็ขยายพื้นที่การค้นหาก็ลงตั้งแต่เก้านาฬิกา เริ่มต้นตั้งแต่เก้าโมงเช้าวันนี้จนเมื่อสักครู่นี้เองครับสิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเราเพิ่งจะขึ้นมาพักนะครับ แล้วก็
อืม
อืม
จนขึ้นมาพักแป๊บเดียวก็มีการเตรียมตัวจะวางแผนการปฏิบัติไปอีกทีหนึ่งก็ได้รับแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ ขอสลับ จะมาตรวจสอบหน่อยประชาชนแจ้งมาว่าพบเห็นคล้ายๆเหมือนคนลอยน้ำอยู่ที่ใต้สะพานพระรามห้าครับ
ครับ
ค่ะณเวลานี้เวลาประมาณ
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาเกือบสามสิบนาทีนะคะปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการค้นหามีอะไรบ้างไหมคะ
อุปสรรคตอนนี้มีสิ่งเดียวครับก็คือเราไม่รู้พิกัดที่แน่นอนนะครับเนื่องจาก ลำเจ้าพระยาเป็นพื้นที่กว้างยาวกว้างไกลนะครับ ลักษณะยาวและกว้างไกลมากไม่รู้ว่า พอไม่รู้พิกัดการจม แน่นอนเนี่ยมันก็เลย ยากของการค้นหาส่วน การสัญจรทางน้ำในวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือนะครับเรือโดยสารเรือสินค้าต่างๆก็ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับการลงค้นหาก็ไม่ได้มีอุปสรรคใดๆเพียงมีเพียงอย่างเดียวก็คือ ไม่ไม่รู้พิกัดการ การจมที่ชัดเจนแค่นั้นครับ
ค่ะทีนี้เราต้องมีการประสานกับทางเพื่อนๆของคุณแตงโมที่อยู่ในเรือสปีดโบ๊ทลำนั้นไหมคะหรือว่าติดต่อทางเจ้าหน้าที่ในส่วนอื่นๆร่วมปฏิบัติการค้นหาเพื่อจะได้ระบุพิกัดได้เจาะจงมากยิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะผมผมมามากับเรือของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร มา
ครับ
ตรวจสอบตรงใต้สะพานพระรามห้าเมื่อสักครู่ที่ได้รับแจ้งหลังจากไม่ใช่แล้วเราก็ไม่ได้กลับเลยเราวนมาเราล่องเรือช้าๆนะครับมาถึงสะพานเจษฎาบดินทร์เลย นะครับมาถึงสะพานเจษแล้วก็
อืม
ยูเทิร์นกลับและตอนนี้มาวิ่งอีกฝั่งหนึ่งขากลับเพื่อจะกลับไปที่ ซอยพิบูลสงครามหนึ่งเพื่อจะกลับไปวางแผนร่วมกันทุกๆตอนนี้ผมผ่านอยู่ที่หน้าวัดสลักใต้นะครับก็
ครับ ครับ
กำลังจะกลับไปที่ พิบูลสงครามหนึ่งเพื่อเดี๋ยวไปประชุมทีมกันทั้งหมดและรอดูการปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งครับ
ยังวางแผนยังค้นหากันอยู่ต่อเนื่องนะครับได้ครับพี่ยอดครับเดี๋ยวถ้าคืบหน้าพี่ยอดไลน์สดมาเลยนะครับขอบพระคุณนะครับพี่ยอดครับ
ใช่ครับผม
ขอบคุณนะคะพี่ยอด
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับขอบคุณทางทีมร่วมกตัญญูนะครับที่ลงไปค้นหาปฏิบัติการตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังทำหน้าที่นี้อยู่นะครับนี่คือ
เอ่อ ค่ะ
จิตใจของอาสาที่ทุ่มเทเพื่อสังคมนะครับ
ค่ะก็ให้กำลังใจทุกทีมแล้วก็ ที่ช่วยกันค้นหากันตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือกรมเจ้าท่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
อืม ครับ